สวัสดีค่ะทุกคน ตื่นนอนแล้วหิวข้าวจุงไปหาอะไรทานกันดีกว่า สภาพโทรมมากขออนุญาตไม่เปิดหน้านะคะ และวันนี้เราก็จะปรุงอาหารแบบโง่ๆง่ายๆสไตล์เรา วันนี้จะทำเป็นไข่เจียว ไข่เจียวทอดไข่นั่นแหละ นะคะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบของเรากันเลย เราก็จะมีอุปกรณ์นะคะที่เป็นชาม มีช้อน มีไข่อยู่ทั้งหมด 2 ฟองนะคะ อันนี้เป็นไข่เค็ม วันนี้เราจะไม่ปรุง นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ไข่เค็มเนี่ย เป็นตัวปรุงรสของไข่เรา นะคะ ให้มันมีรสชาติปลาแรมปลาแรม เนื่องจากเราจะทานกับแจ่วปลาแดก อันนี้นะคะเป็นแจ่วแมงดาที่ซื้อมาเมื่อ 2 วันก่อน มันก็อร่อยแหละ แต่ว่ามันเผ็ด แล้วก็มีกระทะแบบเก่าๆ คลักๆ หลังจากตอกไข่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นไข่2ฟองแบบนี้ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นไข่เค็มเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการบี้แล้วก็ยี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 ตัวไข่เค็มของเรานะคะ นี่ ชึบ ให้มันมี texture แล้วก็เนื้อสัมผัสที่เค็มๆปลาแรมปลาแรม ตัวไข่ของเราก็จะกลมกล่อมพอดีนะคะ นี่เสร็จแล้ว เดี๋ยวไป ตั้งไฟรอเลยค่ะ ชึบ เปิดแก๊สเลย นี่ เปิดแก๊สเสร็จแล้วนะคะ ใส่น้ำมันเลยจ้า ใส่เข้าไปโลด นี่ เราก็รอให้กระทะร้อนนะคะ เป็นนรก สักแป๊บหนึ่ง มันเริ่มร้อนๆแล้วนะคะ ไหนลองเทสดูก่อน แล้วว่าได้แล้วแหละ นะคะ เราก็จะนำไข่เจียวบ้าๆบอๆของเราลงไปเลย นี่ โอ้ยสวยอ่ะ สวยแบบงงๆ ดูดิ ว้าย สีสันดีอ่ะ โอ้ยกล้องก็เคลื่อนไหวตาม เนื่องจากไม่มีที่ตั้งกล้องนะคะ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ นะเธอนะ เห็นปะ นี่คือไข่เจียวใส่ไข่เค็ม เมนูไข่ แล้วก็จะกินแบบอมน้ำมันนี่แหละ จะได้เพิ่มคอเลสเตอรอลในร่างกาย นะคะ นี่จะให้ดูแบบใกล้ๆ สวยไหม แล้วก็จะปล่อยให้เขาเกรียม อยู่แบบนี้เลยค่ะ ปล่อยเขาไปเลย เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะคะ รอสักครู่เดียว นี่นะคะ เราก็จะมีข้าวแล้วก็เป็นภาชนะใส่ข้าวจากอีเกียของเรา กินข้าวนิดเดียวพอนะคะ ออกสื่อ ดัดจริตนิดนึง นี่ค่ะ เราก็จะเอาไข่เจียวของเรา วางไปแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะคะว่ารสชาติจะผ่านตม.หรือเปล่า รอให้ไข่เจียวเย็นก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณ2ปีจึงจะได้รับประทาน <laughs> และแล้วเราก็ได้เปิดหน้าอันทรุดโทรมของเราจนได้ นะคะ ได้เวลาเทสไข่เจียวของเรา มันก็จะมีผักแบบเหี่ยวๆนิดๆนะคะ นี่คือลักษณะไข่เจียวของเรา หอมไข่เค็มมาก นี่ค่ะ เห็นปะ โอ้ยเขาทำกันยังไงอ่ะ เฮ็ดบ่เป็น ดมก่อน ร้อน รสชาติมันก็ไม่ได้ประหลาดหรือว่าอร่อยอร่อยอะไรขนาดนั้นนะคะ มันก็มีความเค็มปะแล่มปะแล่ม มันต้องกินพร้อมข้าว พร้อมข้าว มันจึงจะพอดี แต่มันหอม ดมปลาแดกก่อน ลักษณะการรับประทานอาหารของเราก็จะเป็นการทานอาหารแบบน่าเบื่อเหมือนเดิมนะคะ มันเผ็ด กินแค่นี้แหละ เราก็จะโปะเข้าข้างๆ เตรียมผักเอาไว้ก่อน อ๋อ ผักก็เหนียว ไม่ให้ความร่วมมือในการถ่ายคลิปเลย ชึบแบบนี้นะคะ แล้วก็ไข่เจียวมันนิดนึง แล้วก็ข้าวนิดนึง แล้วก็อันนี้ นี่ค่ะ กำลังจะตบยุงไม่ได้จะลำนะคะ ยุงมันเยอะ พอทานพร้อมกับ ที่เป็นน้ำพริกแมงดานะคะ รสชาติมันดีขึ้น มาอร่อยขึ้น แต่มันเผ็ด เนี่ย พริกถูกหรือเปล่า เห็นปะ มันมีแต่เม็ดพริกอะ เต็มไปหมดเลย เราก็ต้องใส่ข้าวเยอะๆนะคะ กินเหมือนสมัยแบบเด็กๆ ที่จะไม่เน้นอาหาร กินแต่ข้าว เนื่องจากบ้านจนแล้วก็โดนปลูกฝังว่า กินข้าวเยอะๆหน่อย เนื่องจากค่ากับข้าวมันแพง ก็จะเป็นคำประมาณนี้นะคะ เมื่อก่อนเราเคยมีความสามารถในการรับประทานข้าว ได้ถึง4จาน จริงๆก็คือตะกะนั่นแหละ ข้าวติดมือ อร่อย เดี๋ยวลองเทสบริเวณที่ มาอุดมไปด้วยไข่ขาวนะคะ แซ่บ อร่อย ข้าวทุกเม็ดมีคุณค่านะคะ ต้องเก็บตามพื้นมากิน ขออนุญาตไปกินข้าวแบบเป็นกิจลักษณะก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ กับคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณคนที่แวะเข้ามาดูนะคะ ขอบคุณคนที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณคนที่แวะ เข้ามาแนะนำต่างๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกอย่าง แล้วก็ขอบคุณที่ทำให้เรา ขอบคุณที่ทำให้เราเจอกันนะคะ คลิปของเราจะเป็นคลิปที่แบบ ค่อนข้างจริงเนื่องจากเราจะไม่ค่อยมีการตัดต่อ บางทีเราก็ลงคลิปที่แบบเราพูดเพ้อเจ้อละเมอเหม่อลอย เอาลงทางอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่มีการ ตัดออก นะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นความไม่สมประกอบของเรา ยังไงก็ตามก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ